Go Base Home คาเฟ่และที่พักสไตล์บ้านไม้สุดชิลที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร จุดเด่น เรื่องราวครอบครัว เกิดจากความฝันของคุณพ่อ อู๊ดและความสามารถด้านสถาปัตยกรรมและกาแฟของลูกสาว น้องปาย สะท้อนความผูกพันและความอบอุ่นของครอบครัว กาแฟคุณภาพ ใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าคุณภาพสูงกว่า สิบ สายพันธุ์คั่วเองมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว น้องปายเป็น Q grader ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟ ที่พัก บ้านไม้สี่หลังตกแต่งอย่างประณีต มีสไตล์ที่แตกต่างกันให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน บรรยากาศ เงียบสงบรายล้อมด้วยธรรมชาติ ข้อมูลเพิ่มเติม แบรนด์กาแฟ Go Base Home วันเปิดให้บริการ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ ติดต่อ Facebook Page Go Back Home หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง ห้า หนึ่ง หก หก สอง หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สอง หก สอง สอง สรุป Go Base Home ไม่ใช่แค่คาเฟ่หรือที่พัก แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความรักและความใส่ใจเหมาะสำหรับผู้ที่มองหาที่พักผ่อนเงียบสงบและกาแฟคุณภาพดีในบรรยากาศอบอุ่นสไตล์บ้านไม้